สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import วันนี้มาค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงนะคะมากันดึกนิดนึงพอดีรถเพิ่งมาถึงกันนะคะสำหรับวันนี้ท่านทุกท่านจะได้มาพบกับเจ้ามินิ จี พี นะคะ John Cooper Works สองพันยี่สิบ คันแรกในประเทศไทยที่ท่านจะมาชมกันได้ที่โชว์รูมตัวเป็นๆพร้อมกับชมไลฟ์สดไปกับเอเลยนะคะ ก็ต้องพูดเลยนะคะว่าเป็นคันแรกที่มาถึงที่โชว์รูมเราแล้วนะคะที่มาถึงที่โชว์รูมไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ท่าเรือนะคะรถมาถึงกันแล้วค่ะที่นี่นะคะรถนำเข้านะคะมั่นใจได้นะคะมั่นใจ เอ อี วาย ได้นะคะท่านจะได้ขับขี่ก่อนใครเป็นคนแรกๆในประเทศไทยเลยเอาละค่ะมาชมกันนะคะสำหรับเจ้ามินิ จี พี เล็กจิ๋วแต่โหดมากนะคะด้วย สามร้อยหก แรงม้าเลยค่ะคันแรกเลยและรุ่น limited เอาละค่ะเข้ามาเลยค่ะ นี่เลยนะคะมากันแล้วนะคะสำหรับมินินะคะ John Cooper Works จี พี ใหม่ขุมพลัง สามร้อยหก แรงม้า จิ๋วแต่แจ๋วรถที่ผลิตเพียงแค่ สามพัน คันทั่วโลกนะคะและมีผลิตพวงมาลัยขวาที่ออกจำหน่ายทั่วราชอาณาจักรทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คันค่ะวันนี้เรามากันนะคะสองคันเลยค่ะกับเจ้ามินินะคะแล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็นคเยน อ๋อ Macan ค่ะขอโทษทีค่ะนะคะเป็น Macan เลยนะคะโอ้โหวันนี้เราตื่นเต้นกันเลยนะคะสำหรับเจ้ามินิ จี พี ตัวนี้นะคะรถที่ รถที่แบบว่ามันแรงมากนะคะสำหรับ วิ่งแข่งกันในสนามโกคาร์ทนะคะที่ชนะมาหลายสมัยมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ Mini จี พี John Cooper Works ถือว่าเป็น generation ที่สามค่ะคันนี้นะคะแล้ววันนี้เรามากันสองคันรถที่เรามีมาทั้งหมดเจ็ดคันนะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะอยากขับขี่ก่อนใครรีบทักกันเข้ามานะคะค่ะรถเราทุกคันต้องบอกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะทุกท่านนะคะว่าราคาสนใจยังไงทักกันเข้ามานะคะใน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  Facebook รถเราทุกคันราคาอาจจะไม่เท่ากันเหตุผลเพราะว่ารถเราเนี่ยได้มีการประมูลมานะคะต้นทุนคอต้นทุนแต่ละคันก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะนี่เลยค่ะมาดูเลยโอ้โหมันหล่อมากมายนะคะเนี่ย มาค่ะ ปิดเลขก่อนไม่ให้ดูเลข อยากลุ้นว่าอยากได้เลขอะไรนะคะ ทักกันเข้ามานะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นจิ๋วสายโหดสายแรงนะคะ ตัวนี้นะคะ จิ๋วสายโหดสายแรงเลยนะคะ รถเรามีทั้งหมด เจ็ด คัน และก็พร้อมขายได้อีกเพียงแค่ สี่ คันเท่านั้น สนใจยังไงทักมา มีเงินถ้าท่านมีเงินนะคะ บางครั้งคนเรามีเงินเนี่ย แล้วถ้าช้านะคะ บางครั้งรถมันหมดก็หาซื้อกันไม่ได้นะคะ เพราะมันผลิตมาเพียงแค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คันเท่านั้นสำหรับพวงมาลัยขวาและออกจำหน่ายนะคะ ทั่วโลกทั่วราชอาณาจักรในประเทศไทยมีมาเพียงไม่กี่คันเท่านั้นค่ะ รอเลย สนใจนะคะก็รีบทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ บอกแล้วนะคะว่าโอเครถเราเนี่ยคันแรกในประเทศไทย แต่เป็นคันแรกในประเทศไทยที่มาถึงโชว์รูมก่อนใครเขาเพื่อนนะคะ ค่ะ มาถึงโชว์รูมก่อนใครเขาเพื่อนแล้วก็มาชมไลฟ์สดไปพร้อมๆกันนะคะ เชื่อมั่นรถนำเข้า เชื่อมั่นเอ๋นี่แหละค่ะนะคะได้ขับขี่ก่อนใครแน่นอน แล้วก็นี่เลยเอาละค่ะ มาพร้อมกันเลยนะคะสองคัน ส่วน Cayenne Macan คันนั้นเป็นของท่านลูกค้าที่จับจองกันเอาไว้ ก็ได้ตามกำหนดเวลานะคะ มีล่าช้าไปเล็กน้อยจากสถานการณ์โควิดนะคะ ค่ะ มากันแล้วค่ะ แล้วทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเนื่องจากช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์ของไวรัสโควิดนะคะ เราก็จะไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็เรียนเชิญทยอยกันเข้ามาชมได้ที่ที่โชว์รูมนะคะ พร้อมด้วยมาตรการความปลอดภัยนะคะ ต้องรบกวนขอทุกท่านให้ความร่วมมือ ต้องใส่หน้ากากมานะคะ เข้าเข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะคะ วัดไข้นะคะ ค่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลย อ่า หากเงินพร้อมนะคะ รอทำไมค่ะ มาเลยนะคะ เรามีรถพร้อมส่งมอบได้เลยค่ะ เงินท่านพร้อมนะคะ ท่านรถหมดแล้วเนี่ย ท่านจะหาซื้อไม่จะหาซื้อยังไง เดี๋ยวหาไม่ได้นะคะ รถมันเป็นรุ่น limited จริง ๆ ค่ะ ดูข้างนี้หน่อย ดูด้านข้างด้านข้างหน่อย เพื่อนๆ ใครมาทักทายนะคะ สวัสดีมาก สวัสดีมากค่ะ <laughs> พูดผิด ตื่นเต้นค่ะวันนี้เอ๋ตื่นเต้นจริง ๆ นะคะ <laughs> ค่ะ ก็สำหรับ Mini John Cooper Works นะคะ จี พี สองพันยี่สิบ นี่นะคะ ก็จะเป็นถือว่าเป็นรถแฮชแท็กนะคะ รถแข่งสุดล้ำค่ะ สามร้อยหก แรงม้า เป็นพรีเมียมนะคะ อ่า เป็นรถถือว่าเป็นรถพรีเมียม premium car ที่เร็วที่สุดที่มินิเคยสร้างมาเลยนะคะ โอ้โห ไฟมันสวยจริงๆ เป็นคอนเซปต์ของรถสปอร์ตสายแรงนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ เอกจะมาไลฟ์พาชมกันนะคะ อย่างละเอียดนะคะ วันนี้มากันมืดก็อาจจะเห็นอะไรไม่ชัดนะคะ ค่ะ มากันแล้ว แต่เดี๋ยวยังไงอาจจะต้องขอชมภายในนิดนึง แล้วเดี๋ยวเอกจะขอขับคนแรกสักคันหนึ่งนะคะว่า ในเรื่องของความเร็วมันเป็นยังไงนะคะ สามร้อยหก แรงม้า แรงแรง เอาละค่ะ พาชม ลองลองชม ช่างกล้องลองชมดูดูนิดนึง เนี่ยค่ะ ลองพาชมเต็มเต็มตัวเต็มเต็มคันเลย รอไหมคะ รอมากมายนะคะ ตัวนี้สุดน่ารักมากนะคะ ก็เป็นรถที่เอ่อต้องบอกก่อนนะคะว่านอกจากมันเป็นรถที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทั่วไปแล้วนะคะ มันก็ยังเป็นรถที่ สะสมได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความแรงนะคะ ก็แรงจนขนาดเทียบเท่ารถซุปเปอร์คาร์ไปได้เลย รถทั่วไปเห็นมินิตัวจิ๋วขนาดนี้แต่พูดเลยนะคะว่ามันดุมากนะคะ อย่าได้คิดไปประลองกับมันเลยนะคะสำหรับเจ้ามินินะคะ ตัวนี้ จี พี John Cooper Works ค่ะ เอาละค่ะ ขอชมข้างในหน่อย อ่าใช่อ่าโทษนะคะ เอามา มาทีมงานขอพ่นฆ่าเชื้อก่อน เดี๋ยวเอกจะพาชมข้างในนะคะ ค่ะ ต่อไปนี้รถที่มาจากเอ่อท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการพ่นฆ่าเชื้อกันก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ ค่ะ สายจิ๋ว แรง เอาละค่ะ ช่วยพ่นฆ่าเชื้อก่อน พ่นฆ่าเชื้อ ใครมาทักทายนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทักทายทักทาย ก็ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ แบบ twin turbo นะคะ พร้อม Overboost นะคะ แล้วก็ สามร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันห้าร้อย รอบ ศูนย์ถึงร้อย นะคะ ภายในเวลา ห้าจุดสอง วินาที อ่ะเรามาชมคันนี้กันมา top speed นะคะจะได้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ บอกแล้วค่ะว่าแรงแรงแรงจริง ใครยังไม่นอนนะคะ แวะมาชมกันได้นะคะ ใครที่ดูวิดีโอตอนนี้เขาบอกว่าดูแต่ละครเรื่องเก่าๆซ้ำไปซ้ำมานะคะ ถ้าดูละครเก่าๆซ้ำไปซ้ำมาไม่สนุกนะคะ มาดูช่องคุณเอนี่แหละค่ะ ไม่ซ้ำค่ะนะคะ มีรถหลากหลายจริงๆค่ะ เอาละค่ะ เชิญค่ะ ข้างในนะคะ เนื่องจากว่ามันออกแบบมาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นรถสไตล์อ่าอ่าสปอร์ตนะคะ ออกเป็นสไตล์รถแข่งนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี แต่ว่าก็คือเป็นสองที่นั่ง ด้านหลังเอาเบาะออกนะคะ เพื่อเพิ่มพลังกำลังของตัวรถนะคะ ให้มากขึ้น มาชมข้างในค่ะ มันหล่อมากอะ่ะ แล้วมันก็แรงแรงจริง ๆนะคะ ตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ พูดแล้วนะคะว่าเอบอกแล้วค่ะว่ารถเรานะคะ ก็เอามาถึงโชว์รูมกันแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะพรุ่งนี้ก็เริ่มมามาชมกันได้นะคะ ที่โชว์รูมนะคะ แต่ว่าก็เราก็ต้องมีการรักษาระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อนๆค่ะค่ะมาชมข้างในค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งสักครู่นะคะอ่าลองชมข้างหลังก่อนค่ะ อืมนี่เลยค่ะ ตัวแผงคอนโซลนะคะ เห็นไหมคะ สุดหรูหรามากมาย ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของออปชันนะคะ ต้องพูดเลยนะคะว่ารถเราเนี่ยออปชันเนี่ยนะคะเป็น original มาจากโรงงานที่จากโรงงานผลิตเลยนะคะ เป็น original มาเลย ไม่มีการถอดอุปกรณ์ออปชันใด ๆ ทั้งนั้นนะคะออปชันนี่คืออรุ่น Limited ยังไงออปชันเขามีอะไรที่ควรจะมีตัวนี้ใส่มาเต็มหมดไม่มีตัดออปชันใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ สนใจยังไงทักมาอยากขับให้สุดนะคะ มาสะดุดรถที่ AEY Auto Import ของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะค่ะ เอาละค่ะนะคะ ก็อ่ะมาดูเบาะค่ะ มาดูเบาะกันหล่ออ่ะเปิดกระจกนะน่ารักอ่ะ เปิดท้ายให้หน่อยสิคะ สำหรับเลข number รถนะคะใครอยากได้อะไรยังไงอยากได้เลขไหนก็จับจองเข้ามาค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้เลือกเลขนะคะแต่ต้องจองก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้เลือกนะคะ ค่ะนี่เลยอ่ะขอสปอตไลท์หน่อยค่ะพอดีมันมืดส่องเข้ามาหน่อย อ่าเห็นไหมคะ โอ้โหมันงามจริงๆเลยนะคะตัวนี้ก็คืออ่าเพื่อให้รถเนี่ยมีน้ำหนักเบานะคะให้รถแล้วตัวรถเนี่ยมันเล็กอยู่แล้วนะคะแล้วมันแรงจริงๆนะคะสามร้อยหกแรงม้านี่ปิ้วเลยค่ะปิ้วเลย แม็กค่ะชมแม็กแล้วหรือยัง แม็กสวยมากน่ารักมาก ค่ะ เอาละค่ะทีนี้อ่าตัวนี้นะคะท่านไหนสนใจยังไงทักมานะคะแล้วก็อันนี้เป็น Macan นะคะ สีพิเศษค่ะคันนี้เดี๋ยวลูกค้านะคะอ่าก็คันนี้สั่งออปชั่นมานะคะเต็มเหนียวเลยนะคะเบาะสิบแปดเว ค่ะสำหรับ Macan นะคะ Macan ตอนนี้เรามีอีกคันหนึ่งที่พร้อมรับรถได้เลยด้วยค่ะสีดำนะคะเบาะแดงแล้วออปชั่นดีดีด้วยนะคะเครื่องเสียง Bose นะคะตัวนี้ถือว่าคันนี้ก็เต็ม max มาเลยนะคะออปชั่น Macan แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาอ่าเดี๋ยวคัน จี พี เดี๋ยวเอขอขับคันนี้นะคะนี่สวยเลย โอเควันนี้เราให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับตัว Macan นะคะอาชมรอบคัน Macan แล้วเดี๋ยวเราพามาชมมินิ จี พี อีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อนๆมากันเยอะไหมคะเนี่ย เยอะไหม อ๋อ Facebook เอานะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว เรามาจบกันที่มินินะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะรอชมกันนะคะช่วงบ่ายๆนะคะเดี๋ยวเอ๋จะมาไลฟ์ผ่าน เพจให้ชมนะคะผ่านสื่อนะคะให้ชมนะคะก็ช่วงนี้ก็เราก็ไม่ได้ทำพิธีเปิดตัวอะไรกันนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราต้องรักษาระยะห่างซึ่งกันและกันแต่ว่าทุกท่านมาติดตามชมได้นะคะใน Facebook คุณเอรถนำเข้าหรู เอ อี วาย Auto Import นะคะหรือแม้กระทั่งว่าถ้าถ้ากลัวพลาดนะคะเข้าไปติดตามกันในช่อง YouTube ได้ AEY Auto Import ค่ะนี่เลยนี่เลย บอกแล้วนะคะว่า รถเรานะคะ ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยนะเวลานี้ที่ท่านสามารถมาชมรถเป็นๆได้ที่โชว์รูมของเราเลยค่ะ เชื่อมั่นรถนำเข้า เชื่อมั่นเอ AEY Auto Import บายบาย เดี๋ยวเอพาคันนี้เข้าไปข้างใน เดี๋ยวลองขับดูอะลองดูซิว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลาเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอ่ะ เดี๋ยวเอลองขับดู แหมมันแรงจริง อยากลอง เขาเรียกว่าจิ๋วนะคะ จิ๋วแต่ดุค่ะ ดุ ดุ ดุมากๆเลย ต้องคาดเบลต์ค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอ้แค่ปล่อยคันเร่งนิดเดียวเองอะ